สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AIMMKUN นะครับ ช่องของเรานะครับจะเป็นช่องที่เน้นการรีวิวน้ำหอมโดยเฉพาะ แล้วก็ขายน้ำหอมด้วยนะครับ น้ำหอมที่เราขายในช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นการแบ่งน้ำหอมขายทั้งหมดเลยนะครับ ในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยเอ็มก็จะขายแบบน้ำหอมอาหรับซะส่วนใหญ่ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปในหัวข้อที่ว่าน้ำหอมอาหรับที่ร้านเราขายดีที่สุดนะครับ คลิปนี้รันยาวนะครับ จะไม่มีการตัดต่อให้มันดูยุ่งยากนะครับ จะเน้นรันยาวแล้วก็เน้นคลิปแบบเรียวๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับจะมีทั้งหมด 2 หมวดหมู่ด้วยกันก็คือหมวดหมู่ผู้หญิงแล้วก็หมวดหมู่ผู้ชายนะครับ แบ่งมาให้อย่างละ 3 กลิ่นที่ขายดีที่สุดของทางร้านเรานะครับ เป็นน้ำหอมอาหรับหมดเลยนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กลิ่นแรกก่อนนะครับ กลิ่นแรกจะเป็นของผู้หญิงนะครับ เป็นตัวขายดีแบบติดท็อปมากๆสำหรับร้านเรา นั่นก็คือ Armaf Club de Nuit นะครับ Club de Nuit กลิ่นนี้เนี่ยเป็นตัว Women นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว EDP เป็นตัวขายดีของทางร้านมากๆอ่ะ ตัวนี้เอ็มเพิ่งเปิดขวดใหม่ล่าสุดนะครับ จะเห็นได้เลยว่าปริมาณที่มันลดลงไปคือเกือบครึ่งแล้ว ลูกค้าชอบกลิ่นนี้มากๆ เพราะมันมีอยู่คลิปหนึ่งใน TikTok ที่เราทำลงไป มันจะเป็นคลิปที่มีชื่อว่ารีวิวน้ำหอม dupe กลิ่น Mademoiselle แล้วคลิปนั้นน่ะมัน mass เว้ย มัน mass แบบโอ้ mass เลยนะครับ ยอดวิวประมาณ140,000 150,000แล้วในตอนนี้ ถ้าเราลงคลิปนี้ไปไม่แน่ใจว่ามันจะแบบ กี่ยอดวิวแล้วอะแต่คิดว่า ยอดวิวน่าจะเยอะมากกว่านี้อีกนะครับอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับ Armaf Club de Nuit Women นะครับ กลิ่นนี้เป็นตัว EDP นะครับ ซึ่งกลิ่นเขาว่าจะมีความใกล้เคียงกับตัวของ Chanel Coco Mademoiselle Intense กลิ่นจะคล้ายๆประมาณนั้นเลยนะครับ ก็จะเปิดมาด้วยความหอมของดอกไม้ เป็นกลิ่นสไตล์ของ Chanel Coco ต่างๆนะครับสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ เป็นน้ำหอมที่ติดทนยาวนานมากๆ เป็นกลิ่นที่มีความหอมหรูหราหอมแบบผู้ดีอังกฤษนะครับ อยากได้กลิ่นที่มีความเป็น DNA ของตัว Chanel Coco Mademoiselle อยู่นะครับ จัดตัวนี้ได้เลย อันนี้ร้าน M ขายดีมากๆนะ น่าจะเปิดมาแบบขวดที่ 3 ที่ 4 ได้แล้วอะเปิดมาล่าสุดก็ใกล้จะหมดอีกแล้วครับ ตัวนี้น่าสนใจเหมือนกัน ใครชอบน้ำหอมสไตล์ Chanel Coco นะครับ จัดตัวนี้ได้เลย ต่อไปนะครับของผู้หญิง ที่มีหลาย ๆ คนถามกันเข้ามาเยอะอีกกลิ่นหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ Angham นะครับ Angham ตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ขายดีและเป็นน้ำหอมที่แบบ คือกลิ่นหอมมาก ถ้าใครเคยได้ยินชื่อ Burberry Goddess นะครับ Angham จะเป็นกลิ่นแบบนั้นเลย แล้วมันมีความ dupe ใกล้เคียงกับตัว Burberry Goddess มาก ๆ คือล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมา เอ็มไปเดิน Eve and Boy นะครับ แล้วก็ลองไปดมน้ำหอม Burberry Goddess ดู เราอะมี Angham อยู่แล้วใช่ปะเราก็เลยอยากลองดมดูว่า เฮ้ย น้ำหอม Angham กับ Burberry มันจะมีความหอมใกล้เคียงกันไหม ปรากฏว่าพอลองดมแล้วอะกลิ่นมันเหมือนกันมากๆ Lattafa Angham คือทำน้ำหอมออกมาแบบดีมากทุกคน ใครชอบน้ำหอม Burberry Goddess นะครับ หอมวานิลา เปิดวานิลา กลางวานิลา ปิดวานิลานะครับ Angham ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจและก็ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับตัว Angham นะครับ ความติดทนของเราเนี่ยให้อยู่ที่ประมาณ ส่วนตัวนะรู้สึกว่าประมาณ 8 ชั่วโมงอะได้อยู่8-9 ชั่วโมงอะได้ แต่ถ้าเกิดอยากให้มันหอมติดทนมากกว่านี้ฉีดลงเสื้อผ้าไปเลย ถ้าใครชอบน้ำหอมสไตล์แบบ Burberry Goddess นะครับ Angham ตอบโจทย์และดีมากๆ อันนี้ทางร้านเปิดขายอยู่นะครับ 10 ml ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ทักมาได้เลย ต่อไปนะครับ 9 PM 9 Label นะครับตัวนี้จากแบรนด์อันนี้จากบ้านอะไรเอ่ย จากบ้านอัฟนานนะครับ 9 PM ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งแรงบันดาลใจของเขานะครับ ได้มาจากตัวของ Baccarat 540 สีแดงอ่ะ แล้วก็บวกกับตัวของ Creed Aventus ซึ่งกลิ่นเขานะครับ เปิดมาตอนแรกมันจะเจอกับตัวของสับปะรดนะครับ ซึ่งมีความเซ็กซี่มากๆคุณนะ กลิ่นนี้เซ็กซี่มากๆ แล้วก็เหมาะกับการใช้ในช่วงกลางคืนนะครับ เป็นกลิ่นที่แบบ คือตอนแรกเอ็มตัดสินใจซื้อมาเพราะว่ากลิ่นล้วนๆเลย กลิ่นนี้เซ็กซี่ยั่วยวนตัวพ่อนะครับ บอกเลยว่าที่เอ็มทำคลิปรีวิวไปในช่องอ่ะใครเข้าไปดูแล้วบ้างในช่อง TikTok นะครับ ตัวนี้หอมจริงๆ เป็นกลิ่นที่เหมือนลูกครึ่งเทพนะครับ Creed Aventus บวก 540รสนะครับ หอมเซ็กซี่ หอมยั่วยวน ใครชอบน้ำหอมสไตล์เนี้ย สไตล์แบบยั่วยวนเซ็กซี่ตัวพ่อนะครับ จัดตัวนี้ได้เลย ต่อไปนะครับจะเป็นตัวของ Yes I'm the King นะครับ Yes I'm the King เนี่ยล่าสุดนะครับลูกค้าเพิ่งกดสั่งมาตอนหัวค่ำนะครับ Yes I'm the King กลิ่นนี้นะครับก็จะมีความหอมคล้ายๆ Bleu de Chanel Parfum เรามี Bleu de Chanel Parfum นี่เดี๋ยวให้ดู นี่คือ Chanel Parfum นะครับ ส่วนนี้คือ Yes I'm the King นะครับ คือตัวเนี้ย Yes I'm the King อ่ะได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวของ Bleu de Chanel Parfum นะครับ กลิ่นเขาก็จะมีความหอมแบบ คือถ้าเกิดฉีดลงผิวตอนแรกอ่ะมันจะไม่ได้หอมแบบเหมือน Chanel แบบ 100%นะ เพียงแต่ว่าตัวนี้กลิ่นของเขาอ่ะพอมัน die down ลงที่ผิวประมาณ 15-20 นาทีอ่ะกลิ่นมันจะเริ่มมีความแบบก็คล้ายๆกับตัว Chanel อยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยใครชอบน้ำหอมที่มีความแบบเป็น DNA ของ Chanel นะครับ Yes I'm the King ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน อันนี้ลูกค้าเพิ่งกดสั่งไปตอนหัวค่ำนะครับ ก็เดี๋ยวทำการจัดส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ ตอนนี้ทางร้านก็แบ่งขายเหมือนกันนะครับสำหรับ Yes I'm the King ถ้าใครสนใจก็สามารถทักเข้ามากันได้เลยครับผม ต่อไปเราจะกลับมาที่ตัวของผู้หญิงกันบ้างนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็เพิ่งกดสั่งไปล่าสุดนะครับ กับตัวของ Lattafa Eclair Lattafa Eclair กลิ่นนี้นะครับ เป็นกลิ่นขนมที่หวานมาก หวานแบบหวานที่สุด หวานจนขึ้นตานะครับท่านผู้ชมกลิ่นนี้คือหอมหวานมากจริง ๆ เป็นน้ำหอมสไตล์กูมองนะครับ เอ็มทำคลิปไปในช่องแล้วนะครับ ล่าสุดหอมมากๆ หอมขนมคือขนมเลยนะครับ เป็นกลิ่นขนมปังกลิ่นน้ำตาลกลิ่นนมนะครับผสมกัน แล้วก็กลายมาเป็นตัวของ Lattafa Eclair กลิ่นนี้ ใครชอบน้ำหอมที่มีความเป็นขนมหวานแบบไม่ต้องคิดอะไรมากอะคือขนมหวานเท่านั้นน่ะ คือจัดได้เลยนะ ตัวนี้นะครับการกระจายตัวดีมาก กระจายตัวแบบ ถ้าเพื่อนๆอยู่รอบข้างเราอะต้องทักเลยว่า เฮ้ยมึงฉีดน้ำหอมอะไรวะ พูดไปเลยว่า Lattafa Eclair มันหอมมากทุกคนแล้วติดทนนานชิบหายตัวนี้หอมมากจริงๆ ใครชอบน้ำหอมสไตล์กูมอง ชอบน้ำหอมแบบขนมนะครับ จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ Lattafa Eclair หอมมากๆ วันนี้มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวที่เอ็มคิดว่าใครหลายๆ คนอยากได้น้ำหอมสไตล์แบบ Dior ใช่ไหมแต่ว่าไม่อยากเสียตังค์เยอะแยะมากมายนะครับ นี่เลยฮะ Lattafa Asad นะครับ Lattafa Asad กลิ่นนี้เนี่ยเขาจะมีความคล้ายกับตัวของ คือกลิ่นนี้เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Dior Sauvage Elixir Dior Sauvage Elixir ซึ่งราคามันสูงมาก ราคามันโห6-7 พันน่ะแต่ว่า Lattafa Asad สามารถทำได้นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยจะใกล้เคียงกับตัวของ Dior Sauvage Elixir มากๆเลย เป็นกลิ่นที่มีความหอมหล่อนะครับ หอมหล่อหอมเข้มดุดันนะครับเหมาะเรานึกถึงแบบ นึกถึงผู้ชายคนไหนว่าดาราณเดชน์ปะประมาณณเดชน์นะครับที่มีซิกแพคนะครับหล่อมีความมาดแมน มีความเป็น masculinity นะครับเป็น character แบบนั้นเลยนะครับสำหรับตัวของ Lattafa Asad นะครับความหอมติดทนเนี่ยเกิน 12 ชั่วโมง เกิน 12 ชั่วโมงทุกคนเอ็มมาลองฉีดก่อนนอนใช่ปะแล้ว ตื่นมาอีกวันหนึ่งอะตื่นมาอีกวันประมาณช่วง 10 โมงเช้าอะยังหอมติดทนอยู่เลยทุกคน และตอนนี้ทางร้านมีแบ่งขายนะครับ ตัวนี้ราคาย่อมเยามากๆ ใครที่อยากได้น้ำหอมแบบกลิ่นเทียบเคียงตัวของ Dior Sauvage Elixir แต่งบไม่ถึงนะครับ จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Lattafa Asad นะครับมี เราก็ต้องบอกก่อนนะว่าน้ำหอมที่เราเอาขึ้นมาในคลิปนี้ ที่เราเอาขึ้นมาในคลิปทั้งหมดนะครับ นอกจากจะมีขนาดเล็ก 10 ml นะครับ ยังมีขนาดใหญ่ให้สามารถเข้ามาสั่งซื้อกันได้ด้วย แต่ว่าทางร้านเราอ่ะจะเป็นการสั่งซื้อแบบ pre-order นะครับ ก็จะ pre-order ประมาณ 3-5 วันนะครับ ได้รับสินค้าเลยของแท้ 1 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เอ็มก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วย ชื่อช่องทุกช่องทางนะครับ IG Twitter TikTok Facebook ทุกอย่าง เหมือนกันหมดนะครับ AIMMKUN ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากเข้ากลุ่มน้ำหอมที่ pre-order นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาหลังบ้านได้เลย อยากดูกลิ่นไหนเพิ่มเติมก็พิมพ์มาบอกกันได้ใต้ description box นะครับ